ครับ สวัสดีครับ พบกับผมเช่นเคยกับผมต้อมธีระปายอก ครับ วันนี้ EP นี้เป็น EP ทำอาหารครับผม ก็สลับสับเปลี่ยนกันไประหว่างหาวัตถุดิบ ตกปลา ทำอาหาร กินเที่ยวนะครับ แล้วก็งานเพลง คือช่องผมเนี่ยมันจะมีหลากหลายครับ ก็เอาทุกอย่างเลย ถ้าเอาอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ย เดี๋ยว EP มันตันครับ สำหรับวันนี้ผมมีวัตถุดิบจากห้างแห่งหนึ่งครับผม ซึ่งมันก็คือ นี่ โลกว่า ผมจะลองเอามาผสมผสานกับการทำอาหารของไทยดูนะครับ มาดูซิว่าผมจะทำเมนูอะไรวันนี้ อ่ะ ลุย มาแล้วครับ เริ่ม นี่ครับ ห่อมาเลย ฟิตแข็งมาเลยครับ จากห้างแห่งหนึ่ง นี่ ตัวประมาณโล 7 ครับ ผมซื้อมาไอ้ตัวเนี้ยตัวเดียว 2,300 ครับ ปูยักษ์ คือปูยักษ์เนี่ยมันมีหลากหลายสายพันธุ์ครับ แต่พันธุ์เนี่ยคงถูกสุดแล้วแหละ ผมคิดว่านะ ก็แพงกว่านี้ไม่ไหวครับ <laughs> ซื้อมากินเฉยๆ ผมเพิ่งกินเป็นครั้งที่สองครับ ไอ้ตัวก่อนน่ะ ผมเคยเอามานึ่ง คือไอ้ปูยักษ์เนี่ยมันจะมีกลิ่นเฉพาะที่มันไม่คุ้นชินกับคนไทยนะ ผมว่านะ มันจะมีกลิ่นแปลกๆ อ่ะ คราวก่อนผมเอามานึ่งเฉยๆ ปุ๊บเนี่ย มันกลิ่นออกเลย ดังนั้นอ่ะ คราวเนี้ยผมจะลองเอามาไอ้ต้มครับ ต้มแล้วก็ใส่สมุนไพรของไทยเนี่ย นั่น ตอนต้มไปด้วย ข่าพวกเนี้ย ตะไคร้ ใบมะกรูด แล้วก็ผงขมิ้นนะครับ ไอ้ตัวก่อนน่ะมันตัวเล็กกว่า ผมซื้อมา 1,000 กว่าบาท อันนี้มันโต ตัวมันโต แล้วก็ส่วนน้ำจิ้มเนี่ย ผมจะทำเป็นน้ำจิ้มทางของไทยเลยครับ เป็นน้ำจิ้มข่า น้ำจิ้มข่า แล้วก็ผมจะลองชิมคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ด ดูซิว่ารสชาติมันจะออกมาเป็นยังไงครับ ก็ลองดู ก็ทำกินเล่นที่บ้านนะ ช่วงปีใหม่ครับ ก็จะทำเหมือนไอ้คนทั่วไปมันก็ธรรมดาเกินไปครับ นี่มาลองดัดแปลงดู อ่ะ นะครับ มาแช่น้ำก่อน แช่น้ำก่อน หนามนะครับ หนามแหลมมากเลยเนี่ย ปักมือนะครับ มันโดนมาสองครั้งแล้วเนี่ย ผมว่าไอ้ตอนแกะมัน ผมว่าผมใส่เอาผ้าห่อมือก็ใส่ถุงมือดีกว่าครับ มันอันตรายครับเนี่ย ถ้าเด็กกินเนี่ยผมว่ากินยากครับ นี่โดนแล้ว นี่แหลมเปี๊ยบเลยครับเนี่ย มันหนามทุเรียนแล้วครับ จับยากมากเลยเนี่ย อันนั้นสุดๆ ไป ไอ้ปูเนี่ย ผมคิดว่ามันคงต้มมาก่อนนะครับ แต่ถ้าปูเพชรกุ้ง ถ้ามันเจอความร้อนเนี่ย มันออกเป็นสีแดงๆ ส้มๆ นะครับ คงจะต้มมาพอประมาณแล้วก็มาฟิต ฟิตแน่ๆ เลย เราแค่เอามาต้มซ้ำแบบสักแป๊บเดียวก็คงสุกแล้วแหละ ก็คงกินได้แล้วแหละ ถ้าต้มนานเนี่ยมันก็จะนานเกินไปครับ อ่ะ เดี๋ยวรอมันละลายก่อน มา ผมว่าขั้นตอนแรกผมว่าแยกร่างมาดีกว่าแยกแข้งแยกขาก่อนถ้าใส่ทั้งตัวโอ้โห เข้าหม้อยากครับนี่ผมเปิดเตาไว้แล้ว เด็ดเลย เด็ดนี่ดีกว่า นี่ครับ แดงๆ นี่ จะว่ามันสุกมันก็ยังไม่สุกครับเหมือนกับว่ามันลวกมาเฉยๆครับเนี่ย อันนี้ยังดิบอยู่เลยครับเนี่ย ดิบอยู่เลย ผมกะว่าจะใส่ถุงมือนะ แต่หาถุงมือไม่เจอครับ ต้องระวังครับเนี่ย ยังดิบอยู่ หนามล้วนเลยเหมือน ถือหนามไอ้ ต้นไม้ลาบยักษ์ครับ เดี๋ยวจะครีมมันสองข้าง ส่วนมากเนื้อมันจะอยู่ตรงขามากกว่าครับผมว่านะ ตัวโตครีมเล็ก เทียบกันนิ้วผม โอ้ นี่จะปิ้ง ตัวเมียหรือเปล่า อันนี้คงกินได้อยู่ครับ หนังๆอ่ะ นี่เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนี่เนี่ยเนื้อเลยครับ ตรงนั้นเลยเนี่ยรอบๆนะ แข็ง นะผู้ใหญ่เนี่ยแกะยากเลยแต่ผมว่าเด็กเนี่ยแกะไม่ได้แล้วเนี่ย ย่า ไอ้ต้มน้ำหัวดีไหม โอ้ยังมีน้ำแข็งอยู่เลย ดีแกะออก ทิ้ง ลงน้ำหัวดีกว่ามีแค่เท่ากันครับอันนี้มันเนี่ยติดนี่หมดแหละ เดี๋ยวเรามาปรุงไอ้น้ำต้มกัน นะครับผมตั้งหม้อเมื่อกี้แล้ว เริ่มเดือด นี่เลย ผงขมิ้นครับ เอาง่ายๆดี ผงเลยขมิ้นแก่ครับ แกะเอา ตะไคร้ทุบไปละ ใส่เลย ข่า ผมข่าแก่แล้วครับ ให้มันดับกลิ่นคาวเฉย ใบมะกรูด นี่ ร้อนแล้วล่ะ ร้อนแล้วผมเอาปูลงครับ เพื่อความไว เหมือนมนุษย์ต่างดาว โอ้ ผมว่าน้ำน้อยไปหรือเปล่าเนี่ย นี่ขนาดหม้อโตแล้วครับเนี่ย เติมน้ำเนี่ยเลย จับใส่ปักมือเลยอะ โอ้ หม้อเล็ก เติมน้ำครับ โอ้ นานแน่ผมว่า ไก่เดือดอะ ลองกดๆ ดูก่อน หม้อเล็กเกินไป หม้อโตก็มี ผมกะว่าหม้อแค่นี้มันพอดีแล้วนะ เอาละครับ เดี๋ยวกลับมาดูตอนเดือดกันดีกว่า นะครับ เดือดแล้วครับ ปูมันสุกไวครับ ช่วงที่รอผมก็ปั่นน้ำจิ้มรอแล้วครับ ผมว่าสุกแล้วแหละ ปิดเตาดีกว่า เดี๋ยวตักใส่ถาดดีกว่า ร้อนนานเดี๋ยวจะชิมให้ดูครับ มาใส่ถาดกันก่อนดีกว่า เหลืองเลย เหลืองเหลืองขมิ้นครับ ผมว่าคงสุกนะ สุกชัวร์ครับเนี่ย หอมสมุนไพร นี่ น่ากินเลยครับ ไม่มีกลิ่นที่ผมเคยเอาไปนึ่งคราวก่อน ไม่มีเลย คราวก่อนนึ่งมาปุ๊บกลิ่นออกเลย อันนี้กลิ่นสมุนไพรล้วนๆ เลย ถูกคอคนไทยแน่นอน มาสมุนไพรติดด้วย นี่พักไว้สักแป๊บครับ ลมเย็น เดี๋ยวผมมาชิมให้ดู มาแล้วครับ จัดถาดเรียบร้อย ไอ้แบบสมุนไพรเลยครับ
ว้าว
น้ำจิ้มซีฟู้ด ถ้าใครชอบสามรสก็สามรสก็ได้นะครับ แซ่บๆครับ อันนี้น้ำจิ้มข่า น้ำจิ้มข่าก็มันก็มีไอ้พริกขั่วครับ ข่า กระเทียม น้ำมะขามเปียกนะครับ น้ำตาล ผงชูรส รากผักชีแค่นั้นแหละครับ ถ้าผมทำน้ำจิ้มทั้งสองอย่างมันจะนานครับ เดี๋ยวรอ EP หน้าผมทำซี่โครงย่างเลย เดี๋ยวผมทำน้ำจิ้มข่าให้ดูเต็มๆเลยดีกว่า อ่ะ เดี๋ยวลองมาชิมกันดีกว่าครับ มาครับ ชิมครับ ผมจะชิมให้เป็นตัวอย่างสักอันสองอันพอ ไปชิมหมดมันจะนานครับ ไปทำให้แม่กินด้วย กินยังไง เดี๋ยวผมตัดตัวนี้ก่อน นั่งกินนะครับ ผมจะชิมว่ามันรสชาติมันเหมือนไอ้ตอนมันนึ่งหรือเปล่า โดนแล้วเนี่ย แหลมปึ๊บเลยเนี่ย เนี่ยโดนจึ๊กเลย นี่ครับ แม่ซูมเลยใกล้ๆ นี่เป็นแท่งเลย มันเหมือนปูอัดที่เขาขายนะครับ ปูอัดที่เขาขายก็คงจะเลียนแบบมาจากไอ้นี่แหละ เดี๋ยวผมลองเอาอันนี้ก่อน ซีฟู้ด ซีฟู้ด ทั้งตุ้นเลย โตกว่านิ้วโป้งเลยนะ อ่ะ ลอง ยอก หายครับ กลิ่นหายเลยจริงๆ เดี๋ยวมาลองธรรมดาดีกว่า เนี่ยมันจะเหมือนปูอัดเลย ที่เขาขายกันนะ แต่นั่นมันเป็นแป้งครับ เป็นปลา แต่ของจริงต้องแบบนี้ ไม่มีกลิ่นนะครับ เนี่ยถ้าใส่สมุนไพรนะไม่มีเลย ลองชิมเปล่าๆก่อน เมื่อกี้ลองชิมเปล่าๆ เนี่ยหวานเลย หวานมากนะครับ อร่อย เอ้า แจ่ม แจ่ม แจ่มกว่านึ่งเยอะเลย หลายเท่าครับ ไอ้ตัวนี้มันกินได้อยู่ เดี๋ยวมากินไอ้ส่วนที่มันกินง่ายๆดีกว่า มันจะนานด้วย ชิมไปดูเสร็จเดี๋ยวผมนั่งกินเต็มที่เลย นี่เป็นตัวอย่างเฉยๆครับ ครั้งหนึ่งในชีวิตลองทำดู ทำอะไรที่มันแปลกๆแตกต่างครับ เมื่อไหร่ก็นึ่งจิ้มซีฟู้ดอย่างนั้นแหละ น่าเบื่อ ลองนี่เลย เดี๋ยวผมลอง นี่มีอยู่ นี่นะครับ เนี่ยมันเหลือง เหลืองขมิ้นครับ น้ำจิ้มข่าเลย ไทยๆเลยครับ ไทยๆเลย อ่ะ น้ำจิ้มข่าไปอีกอย่าง อยู่ที่คนชอบครับ แต่ผมเนี่ย ผมชอบแบบเผ็ดๆแซ่บๆ ครีมไหม ดูครีมหน่อย ดูหนาม ดูหนาม เนี่ย ถ้าปักเนี่ย ทะลุนิ้วเลยครับ <laughs> แหลมเปี๊ยบเลย กลัวโดนมือครับ มันต้องมีอุปกรณ์ในการกินปูอะ นี่ หนีบ ก็ยากอยู่ดีครับ <laughs> ไม่ได้ง่ายเลยเนี่ย นี่ขนาดหนีบแตกแล้วนะ เอาไงดี อันนี้ครั้งนี้ โอ้ กระจุย โอ้โห โอ้โห ครีมมันเป็นลิ่มเป็นลิ่มครับ เนี่ย เนื้อเป็นลิ่มเป็นลิ่ม เห็นไหม
ว้าว
นี่ จิ้มซีฟู้ดดีกว่า โอ้โห เด็ดครับ เด็ดเลย เด็ดมาก ตรงครีมน่ะ ลิ่มๆเลย ไม่มีกลิ่นคาว ไม่มีกลิ่นอะไรเลย เอาละ เดี๋ยวผมขอลุยเต็มที่เลยดีกว่า เดี๋ยวแม่ผมก็มายืนถ่ายให้นะ <laughs> นี่ โอ้ย นี่เลย หวานครับหวาน สุดยอด อ่ะ แค่นี้ก่อน เดี๋ยว EP หน้าเจอกันใหม่ครับผม ยอก เจอกันใหม่ครับ EP หน้าเจอกันใหม่ See you ครับ ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ในช่องของผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำ EP ต่อๆไปเรื่อยๆนะครับ กับหาวัตถุดิบตกปลาทำอาหารกินเที่ยวและงานเพลงกับผม tomteera pa yok See you.